โอ้อาจารย์แก้บนนะคะ
โอ้อาจารย์แก้บนบ่อาจารย์
แก้บนงวดเมื่อกี้บนไว้
โอ้ ถูกเยอะไหมอาจารย์ถูกเยอะไหมแก้บน
ลูกศิษย์เขาถูกหลายคนอยู่
โอ้ครับ
คนละนิดคนละหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์น้อยนะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม วันนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับอาจารย์เนาะโอ้ยแม่นจริงเลยอาจารย์อาจารย์หลักฐานโชว์ให้ดูหน่อยอาจารย์ ตัวออกตัวเน้นด้วยเนาะ
ออกตัวเน้น
อะไรนะ902ออก02ใช่ไหมอาจารย์
902 02
มันออก02ล่างเนาะ
902 68แล้วก็50
อืมครับครับผม
ที่
ครับครับ
เลขของลูกศิษย์ทางขอนแก่นคำว่าอาบน้ำมนต์รดน้ำมนต์อ่ะ
ครับงวดนี้มันถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วอาจารย์
ถ้าจะนับมา จริงๆเนี่ยมันก็ หลายงวดแล้วนะแต่ว่า
โอ้
ส่วนมาก มันจะออก เลขมันจะมาช่วงวันสุดท้าย
ครับ
เลขมันจะออกมาช่วงวันสุดท้ายซึ่งบางครั้งก็แอดมินก็ติดธุระหลายทางเนาะก็ไม่ได้มาถ่าย
ครับ
กระเป๋าไปใส่ละ
ครับ
มันก็ออก
ปากกาไหมเนี่ย
อันนี้อยู่
ครับ
แต่ว่า มีงวดที่ งวดก่อนนู้นก็6 7 760เนาะเลขทะเบียนรถมอไซค์ฝัน
ครับ ที่มันออก3ตัวนะอาจารย์
ใช่
โอ้760ใช่ไหม แสดงว่างวดก่อนนี้ได้2 3ตัว760งวดนี้มาอีกยังได้02อีกใช่ไหมอาจารย์
งวดก่อนนู้น ได้02
ก่อนหน้านั้นถูกไหมอาจารย์ก่อนหน้านั้นนะ
ก่อนหน้านั้นก็มีงวดไอ้
895 อ๋ออัน
95 895
นั้นถูก95หรือว่า3ตัวอาจารย์
ถูก95 อาจารย์ได้ 095
ถูก 95 อ๋อ
อาจารย์ได้ 095นะ
ครับ ไม่หลุดเลยเดี๋ยวอาจารย์เนาะ แสดงว่าเดินมาหลายงวดแล้วพอสมควรเลยเนาะอาจารย์ อืมครับงวดนี้ก็เลยแบบมาตามแนวทางอาจารย์ต่อนะครับผมเมื่อกี้แม่พันธุ์ถามว่าไม่แก้บนบอก <laughs> อาจารย์ไม่แก้บนบอกหวานอาหารปลาเมื่อกี้นี่
หวานอาหารปลาเมื่อกี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโดดแล้ว ปลามันจะไม่กินเหยื่อ
อืม
เราเอาเหยื่อให้มันกินให้อิ่มก่อน
ครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งแหละเดี๋ยวจะโดดเดี๋ยวคุยกันไปก่อนเดี๋ยวท้ายคลิปก็เดี๋ยวคุยกันจบท้ายคลิปก็ค่อยโดด
ครับครับผม
มันก็กินหมดพอดีเลยหัวอาหาร
ครับ ครับผมก็คือเป็นเลขจาก FC
เป็นเลขขันน้ำมนต์ที่
ขันน้ำมนต์ F
FC เข้ามาอาบน้ำมนต์
ครับ ขันน้ำมนต์ FC
เขามาอาบเขาก็ได้เรื่อยไม่ได้แต่ FC คนนี้นะคนอื่นๆเขาก็ได้
ครับ
ที่เขามาอาบแต่ว่าส่วนมาก นะเลขที่ได้แต่เนิ่นๆเลขที่เขามาอาบน้ำมนต์แต่เนิ่นๆมันชอบไปออกต่างประเทศ
ครับ
ชอบไปออกต่างประเทศออก เวียดนามมั่งออกละออก ฝั่งโขงมั่ง เนาะ
ครับ
ออก รัฐบาลไทยนี่จะส่วนน้อย ซึ่งปกติ ที่แอดมินมาถ่ายปกติก็คือจะมาช่วง กลางงวดมาถ่ายมันก็จะได้พวกนั้นไป แล้วมันชอบไปออกต่างประเทศ FC หลายคนเขาก็ตามเอาไปซื้อ
ครับ
ต่างประเทศเขาก็ได้กันเรื่อยถูกกันเรื่อย
แล้วตัวนี้ล่ะอาจารย์02 นี่เขาถูกกันไหม
ที่ ตัวนี้มา ถูกกันหลายคนอยู่นะเห็นเขา
โอ้
ทักมาถูกกันหลายคนอยู่ ทีนี้ ส่วนเลขรัฐบาลไทยส่วนมากจะมาช่วงท้ายๆงวด เนาะ
อืมครับ
ช่วงท้ายๆงวดบางทีอาจารย์ก็ แอดมินมาถ่ายอาจารย์ติดธุระไม่อยู่บ้านบ้างก็ไม่ได้ถ่ายหรือบางทีตอนช่วงอาจารย์ว่างแอดมินติดธุระก็ไม่ได้มาถ่ายมันจะเป็นช่วงท้ายงวด
ครับ
ช่วง 4-5 งวดหลังๆมานี่มันจะมาช่วงท้ายงวดแล้วก็มาภารกิจหลายอย่างFC บางคนเขาก็จะบ่นว่า เลขอาจารย์ตอนออกคลิปไม่เห็นมีพอเลขออกทำไมมีถ้าต้องบอกเหตุผลด้วยก่อนนะว่า เลขมันมาตอนช่วงท้ายงวด
อื
ไอ้ก่อนหน้านั้นที่มาถ่ายมันชอบไปออกต่างประเทศไม่ใช่ว่าอาจารย์ขอต่างประเทศนะอาจารย์ก็ขอรัฐบาลไทยแหละแต่มันชอบออกต่างประเทศมันเอง
ม แต่ว่าถามว่าลงไหมลงอยู่แล้วเลขตัวนี้นี่ลงให้เห็นเนาะ
ล งให้เห็นแต่ทีนี้
อืม
พอช่วงท้ายงวดมันก็มีภารกิจหลายอย่างอาจเวลาจะไม่ตรงกันบ้างอาจารย์ก็ช่วงก่อนหน้านี้ 4-5 เดือนนี้งานก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างยุ่งไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ครับ
แอดมินมาไม่เจอกันบ้างแอดมินติดธุระบ้างอะไรบ้าง ก็เลยไม่ค่อยได้ออก แต่ว่ามารอบนี้นี่คืออาจารย์ ว่างแอดมินว่างได้มาถ่ายพอดีก็เลยได้ออก
ครับ
ตอนงวดสุดท้ายไอตอนช่วงวันสุดท้าย ถึงได้ออกไอ้902เนี่ย
ครับแล้วเจ้าของเลข902ที่มาอาบเขาถูกไหมอาจารย์
<laughs> อาจารย์ไม่อยากพูดถึงเลย
ทำไมล่ะอาจารย์ เขาไม่ตัดบ่
เขา ตัดทุกตัว ยกเว้น02 ลืม
โอ้ ครับตัดทุกตัวยกเว้นเลขตัวที่ออก
ใช่
อืมเสียดายเนาะ
ตัดทุกตัวยกเว้น02 02ซื้อแค่บนไม่ได้ซื้อล่าง
ครับ โอ้เสร็จเลยทีนี้
ลืมกลับ
อืมครับ
ไม่ใช่ลืมกลับลืมคูณ ปกติถ้าเราคูณเนี่ยมันจะบนล่างเนาะ
ครับ
อันนี้เขา ไม่ได้นี่
อืม
เขาไม่ได้คูณ
ครับ
พอไม่ได้คูณปุ๊บคูณหมดทุกตัวนะยกเว้นตัวนี้เราไม่ได้คูณ
ครับ
แต่ว่า เขาไปดวงดีได้72เลขฝันเขากลับไปแล้วเขาไปฝันได้72เขาไปถูกตัวนั้น
ครับ อืม ก็คือว่าหลังจากอาบขันน้ำมนต์เสร็จกลับไปก็เลยถูกเลข72
ใช่เขาฝัน
อืม
ถูกทั้งลาวถูกทั้งฝั่งโขงถูกทั้งรัฐบาลไทย
โอ
คือ้เขาฝันได้กลับไปปุ๊บเขาก็ฝันได้แล้วเขาซื้อเขาก็ได้ลาว
ครับ
เลขอีกตัวหนึ่งเขาซื้อมันก็ได้ไทย
ครับ
ได้รัฐบาลไทย
ครับผม อืม
ทีนี้ ที่มาอาบน้ำมนต์ มาอาบน้ำมนต์ก็ ทางฝั่ง ตอนช่วงที่ไปอาบน้ำมนต์ให้คนที่จังหวัดสุรินทร์เนาะที่มาถ่ายรอบแรก เลขชุดแรกที่อาจารย์มาถ่ายคืออาจารย์ไปรดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ให้คนที่สุรินทร์ ซึ่งเลขชุดนั้นเนี่ยมัน มี706 709เนาะ แล้วก็มี703ออก ฝั่งออก ฝั่งโขงนี่วันแรกเลยที่เรามาถ่ายคือวันพฤหัสตอนเย็นเนาะพอวันศุกร์มันก็ออก90วันจันทร์ก็มาออก76แล้วก็วันพุธก็มาออก60อีก3งวดซ้อน เจ้าของเขาซื้อ ซื้อฝั่งโขงไม่เป็นเขาไม่มีที่ซื้อเขาไม่รู้วิธีซื้อ
ครับ
ก็นั่งร้องไห้ไปนั่นแหละ เสียดาย
อืม
ทีนี้เขาโทรมาตอนวันที่15ตอนเย็นอาจารย์ก็บอกไปแล้วนะว่า ถ้ามันตัวนั้นมันออกลาวไปแล้วออกฝั่งโขงไปแล้วก็ไม่ต้องไปตามซื้อมันปล่อยไปเอาตัวใหม่ของขอนแก่นนี่ไปซื้อเอา เจ้านั้นเขาก็บอกว่าเขามั่นใจเลขสวย ล่อแต่3ตัวอย่างเดียวเลยไม่ได้ตัดซื้อ
อืม ครับครับผม อืมทีนี้ของงวดนี้นี่ที่ว่าอาจารย์บอกว่าฝันดีตั้งแต่ต่องวดแล้วเป็นยังไงอาจารย์
ฝันดีต่องวดนี่ อาจารย์ฝันว่า ไปขุด ดิน พอขุดไปเนี่ยไปได้หัวมันแก้ว ลาวเขาเรียกอะไรมันเผาเนาะ
ครับ
ไทยเขาเรียกมันแก้ว
ครับ
หัวใหญ่ ทีนี้พอขุดขึ้นมาเสร็จปรากฏว่าพองัดหัวมันแก้วขึ้นมาข้างล่างมันจะมีก้อนเหลืองๆก้อนสีเหลืองๆอาจารย์ก็เลยงัดขึ้นมาเอาไปล้างปรากฏว่าเป็นทอง
ทอง
เป็นทองก้อน ทองธรรมชาติทองก้อนเนี่ยเกือบเท่ากำปั้น
ครับ
อยู่ใต้หัวมันแก้ว นะ อาจารย์ก็คิดว่า มันน่าจะเป็นโชคลาภฝันดีนั่นแหละ
อืมฝันว่าได้ทองก้อนใหญ่เท่ากำปั้นเลยบ่อาจารย์
ใช่
ปาด ได้คนเดียวเลยบ่อาจารย์หยิบขึ้นมาเลย
ไปคนเดียวไปขุดคนเดียว
อืม
คือในฝันน่ะเดิมทีทีแรกก็คือว่า อาจารย์นี่ ไปที่ไหนไม่รู้ว่าไม่คุ้นหูคุ้นตารู้แต่ว่าเป็นหมู่บ้านอยู่ติดตีนเขา อาจารย์บอกว่า บ้านนี้เขาปลูกมันแก้วกันนี้พอเห็นเขาพากันขุดมันแก้วได้มันแก้วมาขายกันเอาไปขาย
ครับ
อาจารย์เลยถามเขาเขาบอกเขาปลูกมันแก้วเยอะนี่หลังบ้านตาก็มีปลูกอยู่แต่ไม่ได้ปลูกเยอะดอกถ้าอาจารย์หิวถ้าอาจารย์อยากกินอาจารย์ก็ไปขุดเอาจะเอามากเอาน้อยก็ขุดเอาเองเลย
ครับ
จะเอาขนาดไหนก็แล้วแต่ตาคุณให้ไม่ไหวดอกตาแก่แล้วแกไว้อย่างนี้
อืม ครับ
อาจารย์ก็เลยแบกเสียมไปขุดเอง
อ๋อ
ขุดก็เจอหัวมันแก้ว
ครับ
หัวมันแก้วมันเผานะ หัวใหญ่ใหญ่ประมาณนี้แหละ ก็เลยงัดพองัดหัวมันเผาขึ้นก็เจอไอ้ ก้อนที่แรกเนี่ยเห็นแต่มันโผล่พ้นดินมาประมาณเท่านิ้วโป้งเนี่ยเป็นเหลืองๆอาจารย์ก็เอาเสียมแซะซ้ายแซะขวาปรากฏว่ามันใหญ่เท่าประมาณกำปั้นอาจารย์งัดขึ้นมาไปล้างน้ำดูเนี่ย มันเป็นสีเหลืองทองทั้งก้อนเลย
อืม
ทีนี้ก็เลยเดินเอามาให้ตาแกดูตานี่ ได้ อะไรนี่ใช่ทองไหมนี่แกบอกโอ้ทองและทองตาเคยหาไป ขุดทองขุดอะไรแต่ก่อนนี่ทอง 100% แกบอกโอ้อาจารย์โชคดีแท้
อืมครับ เอองั้นอาจารย์จะตีเป็นตัวไหนล่ะอาจารย์
เลยถาม ตาแกว่าตาจะเอาไหม ตาบอกตาไม่เอายกให้อาจารย์หมดคนเดียวเลย
อ๋อครับ
คิดว่า ทองนี่เป็นอะไร
ทอง
ทองนี่น่าจะ ก้อนกลมๆเนาะ
ศูนย์หรือเปล่าอาจารย์
ศูนย์ ทองนี่ น่าจะ9
โอ้ตัวไหนล่ะอาจารย์09ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
09
อ๋อ
ไอ้มันแก้วนี่ ฮะ
โอ้แม่พันธุ์ว่า609ตามลัทธิของแม่พันธุ์ตีเหมือนกันไหมล่ะอาจารย์ส่วนตัวอาจารย์ตีเหมือนกันไหมครับ
อาจารย์ก็ว่าทอง ทองนี่ทองแท้นี่เขาเรียกทองเนื้อเก้าเนาะ
ครับ
ทองแท้นี่ทองเนื้อเก้าทองธรรมชาติ ทองเนื้อเก้านี่ก็น่าจะมี9
ครับ
ก้อนกลมๆนี่น่าจะ0
ครับ
แต่หัวมันแก้วมันทับอยู่ข้างบนนี่มันแก้ว
อืม
709 609แต่ 709มันก็จะไปซ้ำงวดขันน้ำมนต์งวดก่อนเนาะ
อืมเจ็ด ครับ
นั่นแหละ709 609นั่นแหละ
709กับ609อ๋อ
หรือถ้า FC คนไหน ตีความฝันต่างออกไปจากนี่มี ตีเลขแม่นตีอะไรเอาไปพิจารณาตีเอาก็
เนาะแล้วแต่ดุลพินิจเลย
แล้วแต่ดวงชะตาราศีของแต่ละคน
ครับ
เนาะ
ครับอาจารย์
ทีนี้
ถ้ามันถูกงวดนี้มันถูกงวดที่เท่าไหร่นะนี่อาจารย์ พอนับได้ไหมอาจารย์
ประมาณ ที่หลังจากมันเริ่มมาถูกติดต่อกันเนี่ยประมาณ7 6 งวด 7 งวดนี้
งวดนี้งวดที่7
งวดนี้งวดที่7
มา
นะ
7งวดซ้อนงวดนี้นะครับท่านผู้ชม
มันแต่ก่อนมันถูกหลายงวดอยู่ที่นี่มันมาเว้นอยู่ 4-5 งวด
แล้วก็เพิ่งมาถูกติดๆเมื่อกี้
แล้วก็เพิ่งมาถูกติดกันนี่อีก
อืมครับผม6 งวด7 งวดเลยเนาะ
6งวด 7 งวดนี่แหละ
ปังนะครับผมเนาะก็อาจารย์ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วงวดนี้จะมีใครมาทำขันน้ำมนต์อีกไหมล่ะอาจารย์
ขันน้ำมนต์เนี่ยอาจารย์ไม่แน่ใจนะแต่วันที่3อาจารย์จะจัดเครื่องบูชาขึ้นครูประจำปี
โอ้
แต่ว่าปีนี้ไม่ได้เอามโหรีปีพาทมาหรอกเพราะว่า ตอนวันที่2 มกราเนี่ยอาจารย์ไปไหว้ครูใหญ่ที่บ้านอาจารย์เนี่ย แต่3ค่ำเดือน3เนี่ยจะจัดอาจารย์จะจัดเครื่องบายศรีผลหมากลังไม้ขึ้นถวายในหิ้งบูชาครู
ครับ
เรียก
อ๋อแต่ว่า
ถวายคายเครื่องคาย
ครับ แอดมินจำได้อยู่ว่าอาจารย์ไหว้ครูทีไรได้บนล่างตลอด ทำไมอาจารย์ปีนั้นก็ถูกบนล่างเลยที่อาจารย์ไหว้ครูใช่ไหม
แต่ ใช่ ใช่
อืมก็คือปู่อะไรมาลงตอนนั้นอาจารย์ที่ได้บนถูกทั้งบนูทั้งล่าง
ป พญานาคราช
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่
อืม
ปู่พญานาคราช
ครับแต่ว่าแอดมินก็มาเอาเลขทีเดียวก็คือไม่ได้อยู่ตอนปู่ท่านมาทรงเนาะ
ใช่
มาลงประทับ
ปีนี้ไม่ได้จัดเครื่องมโหรีปีพาทเพราะว่ามโหรีปีพาทเล่นไปตอนวันที่2ที่บ้านอาจารย์ใหญ่แล้ว
ครับ
แต่ว่า เนื่องจากว่าเราไม่ได้ไหว้ครูใหญ่ในตำหนักโดยตรงเราไปไหว้ที่บ้านอาจารย์ใหญ่ นะเราต้องมาจัดเครื่องคายเขาเรียกเครื่องคายประจำปีที่หิ้งเราต่างหากอีก
ครับ ครับ
อาจารย์กำหนดไว้วันที่ขึ้น3ค่ำเดือน3ก็คือวันที่21ที่จะถึงนี้
อ๋อทางงานให้ FC กดรอไว้เลยเนาะแนวทางวันไหว้ครู
ก็เดี๋ยวจะมีจัดเครื่องบายศรีหมากพลู จัดเครื่องบายศรีหมากพลูผลไม้รากไม้ขึ้นถวาย บูชา จะมีการทำน้ำมนต์สวดบูชาสวดสรรเสริญคุณครูบาอาจารย์แล้วก็ ชุมนุมครู แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาบางส่วนที่อยู่ใกล้ ก็อาจจะมาขึ้นขันครอบขันวันนั้นด้วยก็น่าจะ ประมาณ เสร็จพิธีก็น่าจะประมาณหลังเที่ยงประมาณสักบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนี่ย
อืมครับผมเอางี้ได้ไหมอาจารย์ถ้าเกิด FC อยากร่วมพิธีด้วยส่งรายชื่อมาร่วมได้ไหมอาจารย์
ได้
เผื่อจะได้เสริมดวงเงี้ย
ก็ คือช่วงเช้าเนี่ย ดูปัจจัยก่อนถ้าปัจจัยพอช่วงเช้าอาจารย์จะนิมนต์พระมาฉันเช้า
ครับ
ประมาณสักฉันเช้าเสร็จประมาณ3 โมงเช้าอาจารย์จะขึ้นพิธีไหว้ครู ถวายเครื่องสักการะเครื่องคาย สวดสรรเสริญบูชาครูชุมนุมครูเสร็จอาจารย์ก็จะทำน้ำมนต์ สะเดาะเคราะห์เสริมชะตาราศีสวดหนุนดวงหนุนอะไรให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาในพิธี เสร็จก็ จะเป็นพิธีครอบ ประมาณเที่ยงอาจารย์จะทำพิธีครอบขัน ให้แล้วก็ จะขอโชคลาภพร้อม
อืมครับผมก็ให้ FC กดรอกดติดตามเลยนะครับก็คือแนวทางวันไหว้ครูของอาจารย์นี่แม่นมากเลยเนาะก็คือแอดมินเห็นมาประมาณ3ปีแล้วที่ว่าก็คือไหว้ครูแล้วมันถูกทั้งบนทั้งล่างเคยมี3ตัวไหมอาจารย์เวลาไหว้ครู
นะ ใช่ มี3ตัวไม่เคยมีอยู่
ถูก3 ตัว
แต่ว่าเป็นไหว้ครูใหญ่เหมือนปีที่แล้วก็คือมีมโหรีปีพาททุกอย่าง
อ๋อ
แต่ต้อง งดมโหรีปีนี้เพราะว่า หนึ่ง เลยนะ เราไปไหว้ครูที่ไหว้ครูใหญ่ที่สำนักของอาจารย์มาแล้วของอาจารย์ของอาจารย์มาแล้ว
ครับ
อาจารย์ของอาจารย์เนี่ยมีอยู่ 3-4 ท่าน เป็นอาจารย์คนแรกของอาจารย์นี่เสียไปเมื่อปีก่อน
ครับ
อันนี้เป็นอาจารย์ท่านที่2
ครับ
สองก็คือปัจจัย ปีนี้อาจารย์ปัจจัยเอามาลงทุน พัฒนา ที่ไร่ที่นาทำรั้วทำสวนทำนู่นทำนี่
ครับ
ก็หมดค่อนข้างเยอะทำให้ปัจจัยที่จะจัดพิธีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็เลย
อืม
ตัดมโหรีออก
อืมครับ
ก็ดูปัจจัยก่อนวันที่3เนี่ยวันที่21เนี่ยถ้าปัจจัยพอก็จะมีถวายเพลพระถวายเช้าพระภัตตาหารเช้าแต่ถ้าไม่พอก็ อาจจะไม่ได้ถวาย
ครับ
ก็รอดูปัจจัยนี่ก็มีลูกศิษย์ ทางขอนแก่นเขาก็ช่วยมาอยู่แต่ก็ ยังขาดอีกหลายบาทหลายสตางค์เลยเดี๋ยวต้องคุยปรึกษากันกับญาติพี่น้องก่อน อาจจะต้องหยิบต้องยืมเขาบ้างบางส่วนแล้วก็อาจจะ มีทุนของตัวเองบางส่วน
อืมครับ
ประมาณ ถ้าไม่เกินหมื่นนี่ก็น่าจะพอไหว
ครับผม
นะ
ยังไงก็ให้ FC กดรอกดติดตามเลยนะครับผมเนาะ
นั่นแหละ
ค่ะสำหรับความฝันอาจารย์ตีเป็นตัวไหนนะคะอาจารย์
709 609
ครับผม ก็
ก็ดูวันที่21ถ้าถวายเพลพระด้วยก็อาจจะเลยเที่ยงถึงจะได้หวยได้เลขก็คอยติดตามเอาแต่ถ้าไม่ได้ถวายเพลพระไม่ได้ถวายเช้าไม่พูดผิดไม่ใช่ถวายเพลไม่ได้ถวายภัตตาหารเช้าพระ
ครับ
ก็คือเริ่มอาจจะได้เริ่มพิธีแต่เช้าก็ไม่ถึงเที่ยง
ครับ
รอดูก่อนรอดูที่ปัจจัยถ้าปัจจัยพร้อม หรือยังไงก็ ค่อยว่ากันวันงานอีกทีหนึ่ง
อืมครับครับผม
นะ
ครับไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางอาจารย์น้อยด้วยนะครับผม เนาะงั้นก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับแนวทางต่องวดของอาจารย์น้อยนะครับ
คุณแม่ คุณแม่ก็ฝัน
709609นะครับท่านผู้ชมเสนอเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับก็จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ที่มา